เตะ6 นาทีนะเตะ6 นาที5 ทีม
ไม่มีลมเลยนะ ครับ ซ้าย เฮ้ยเกือบ บางจริง เออ สวยสวย มุมแคบเลยนะ เนี่ยถอดเสื้อก็ยุงอีก <laughs> ขวาได้
ตัดแล้ว
เฮ้ยสวย โอ้โห